รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนหยุดกรีดยางแต่หันไปเจาะแทนได้น้ำยางเยอะกว่าอีกเท่าตัวเนอะ <laughs> จะบอกฮื้อเจียงใหม่ไชยปราการสันทรายก้า
ในสวนยางวันนี้มีแต่สิ่ง
ดีดี
ที่จังหวัด
เชียงใหม่
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่แหมบ่เต้าใดก็จะเป็น ทางเลือก
มี
ทางรอด
มี
ทางตันของพี่น้องชาวสวนยาง
ไม่มี ไปเยี่ยมชมสวนยางพาราอายุประมาณ แปด ปีของเกษตรกรรุ่นใหม่ที่อำเภอไชยปราการตำบลหนองบัวจังหวัดเชียงใหม่เขาเลิกระบบการกรีดต้นหันมาใช้วิธีการเจาะเปลือกแทนเขายืนยันว่าวิธีนี้ดีกว่าการกรีดแบบเดิมทุกอย่าง
แรงงานไม่ค่อยมีเลยลองเปลี่ยนมาวิธีนี้ดูครับเปลี่ยนมาวิธีนี้แรงงานหาง่ายทำง่ายแต่ต้องทำเป็นระเบียบต้องมีการจดบันทึกมีระบบมากขึ้นครับ
วิธีการเจาะ
ลดคนงานได้ครับเพิ่มประสิทธิภาพครับ
ลดค่าใช้จ่ายประหยัดเวลาได้น้ำยางเพิ่มทำงานตอนกลางวันได้กลางคืนนอนสบาย
ตึงตรึงใจมันนั้นคือนครเชียงใหม่
ไม่ต้องทำตอนกลางคืนทำตอนกลางวันได้
ใช้ระบบเหมา
ใช่ครับค่าใช้จ่ายลดลงครับต้นทุนลดลงครับผลผลิตได้เพิ่มมากขึ้น
เขาห่วงว่าเนื้อไม้จะมีปัญหาตายไวโรงงานไม่รับซื้อต้นยาง
เอาไม่มีครับ
สำคัญลดแรงงานการกรีดลงหันมาใช้ระบบเหมาแทนการแบ่งครึ่งเหมือนเก่าเพราะแรงงานหายากขึ้น
ทำแล้วดีครับต้นทุนลดผลผลิตเพิ่มมีเวลาในการใช้ชีวิตมากขึ้นครับไม่ต้องอยู่ในในสวนยางครับ
เนาะ
ไม่ต้องมานั่งทำเองครับแค่ดูคนงานทำก็ได้แล้วครับ
ทั้งหมดดูเป็นแต่เรื่องดีๆหามีผลลบแต่อย่างใดอาจจะยุ่งยากบ้างก็เรื่องการเติมแก๊สเอทิลีนตัวช่วยการไหลของน้ำยางและการจดบันทึกเจาะหนึ่งวันเว้นสองวันเขาฝึกให้เจาะจดบันทึกให้ทำทุกสิ่งทุกอย่างยากไหม
ไม่ยากครับ
เรียนรู้แป๊บเดียว
ครับ
ใช้เวลาหนึ่งวันเป็นแล้ว
เป็นแล้วครับ
เราได้รายได้สองทางครึ่งวันไปทำอย่างอื่นแล้วมาเหมาเจาะตรงนี้มีรายได้เพิ่มขึ้นดีนะ
ดีครับ <laughs>
ที่มาตามหาน้องชื่อสมปองที่อยู่สันทราย
มาต่อกันที่สวนยางพาราของเกษตรกรที่ตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายกันต่อครับ
อุปกรณ์ที่ใช้ระบบเจาะร่วมกับฮอร์โมนเอทิลีนหนึ่งบล็อกตอกหรือว่าชุดเจาะใช้ติดต้นยางหนึ่งชุดต่อหนึ่งต้นสองบล็อกนำตอกค้อนยางใช้ตอกมีดขูดเปลือกกาวยางอเนกประสงค์จะใช้ทารอบกระเปาะเพื่ออุดรอยรั่วยืดอายุกระเปาะไม่ให้มันรั่วซึมเร็ว
เหล่านี้เป็นอุปกรณ์ที่ต้องใช้กับสวนยางแบบระบบเจาะเปลือกเอาน้ำยาง
ผืนแผ่นดินล้านนาไทย ส วยเอื้องสาวหมู่เฮาซึ้งใจ
อย่างแรกขูดเปลือก ต่อไปใช้บล็อกนำตอกค้อนยางตีแค่พออยู่สำคัญเช็ครั่วทำอย่างเงี้ยไปทุกต้นในสวนกาวยางอเนกประสงค์ทารอบกระเป๋าเติมฮอร์โมนผ่านวันเววาลเนี่ย
เจ็ดร้อยต้นเขาเจาะคนเดียวไม่ได้จ้างใครเลยสะดวกรวดเร็วประหยัด
เขาหาเราได้ที่ไหนบ้าง
ผมทำเพจ Facebook ชื่อหนุ่มสวนยาง YouTube ก็หนุ่มสวนยางใน TikTok ก็หนุ่มสวนยางสามช่องทางสามารถเข้าไปดูได้บางคลิปมียอดวิวเป็นล้านถึงสามหมื่นสองถึงสามมีทั่วโลกครับ
ต่างประเทศก็มีนะ เราพี่น้องชาวสวนยางพาราท่านก็ต้องเรียนรู้กับสิ่งที่กำลังเปลี่ยนแปลง
ยางพาราไทยคือ
ล้มหายใจเกษตรกรไทย ล้มหายใจชาวโลก
สรุปให้ดีๆจะอี้จะอี้ว่าไม่ได้ใช้โชว์ให้ท่านต้องเชื่อแต่เป็นทางเลือกฮือเฮาไปพอกันเนอะ
จากวันนี้ไปเราจะเห็นอนาคตของชาวสวนยางพาราไทยสดใส
สดใส
พี่น้องชาวสวนยางพาราไทยจงเจริญจงเจริญ
วันนี้ดีใจจริงแท้พี่น้องพ่อแม่ได้มาม่วนแต่ม่วนว่าอยู่ในล้านนาเมืองเหนือของเฮาไอ้นั่นก็มี ไอ้นี่ก็ดีจริงเอาสุขจิตปลิดทิ้งความเศร้าหัวเมืองเหนือเฮาเชียงใหม่ไทยแลนด์ ข่าวดีๆกับพี่คำรณรวยหรือจนไม่สำคัญเท่าการเปิดใจรับเปิดใจลองกับของใหม่ๆสวนยางพาราตี้อำเภอชัยปราการอำเภอสันทรายเจียงใหม่ก้า
ไอ้นั่นก็มี ไอ้นี่ก็ดีจริงเอาสุขจิตปลิดทิ้งความเศร้าหัวเมืองเหนือเฮาเชียงใหม่ไทยแลนด์